เธอสงสัยกันมา Battle ก็จะทำกันยังไง ในเมื่อ สาม ทีมมี สิบ สิบ และ สิบเอ็ด ทีมธามไทจะทำยังไงเมื่อมี สิบเอ็ด คน ผ่านไปแล้วทั้งหมดกับรอบ Blind Audition ของ The Voice Pride นะคะ ได้ลูกทีมมาทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนกับ สาม โค้ชก็คือพี่แอม สิบ คน พี่เบนชลาทิศ สิบ คน แล้วก็พี่ธามไท สิบเอ็ด คน ทีนี้เรามาดูตรงประเด็นของพี่ธามไท สิบเอ็ด คน ในรอบของ Battle ที่กำลังจะออกอากาศ on air ในวันอาทิตย์นี้เริ่มต้นเป็นวันอาทิตย์แรกกับเทปแรก เชื่อว่าทีมพี่ธามไทน่าจะเป็นแบบนี้ คือจับคู่กันคู่คู่คู่ จะต้องมีอยู่คู่หนึ่งที่จะ Battle ด้วยกัน สาม คน การ Battle สาม คน เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคนตก สอง คนและเข้าแค่คนเดียว เพราะถ้าเดานะฮะน่าจะประมาณ สอง สัปดาห์ในการออกอากาศ และหลังจากนั้นอีก สอง สัปดาห์ในการออกอากาศก็คือรอบ semi-final จนไปจนถึงรอบ final รอบสุดท้ายก็คือช่วงประมาณ คิดว่าน่าจะไปประมาณถึงวันที่ สิบ สิงหาอะไรประมาณนี้ มารอติดตามดูว่าโอปอจะเข้าไปถึงรอบไหน รอบ Battle นั้นจะสนุกสนานแค่ไหน ทุกๆวันอาทิตย์ในตั้งแต่ช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่มทางช่อง เจ็ด เอช ดี ติดตามรอบ Battle กับ The Voice Pride จ้ะ